สุเขนะจะ สิโลเม เหล่าข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลและสถานที่แห่งนี้ครับ ขอบูชา ปู่ย่าตายาย ที่สิงสถิต คุ้มครอง ณที่แห่งนี้ ได้โปรดช่วย ดูแลรักษา บ้านเรือน บริษัท ตัวข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า ที่ทำงาน ที่อยู่อาศัย ณสถานที่แห่งนี้ ให้อยู่เย็น เป็นสุข ไม่มีทุกข์ ตลอดไป โสถิ ชัยยะ พระวันตุเต สาธุ ขอให้ผู้ร่วมพิธีทุกท่านและผู้อยู่บริเวณนี้ พบแต่ความสุขความเจริญมีความสุขมากๆ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ และที่สำคัญร่ำรวยร่ำรวยครับผม
อิงคิดอะไรอยู่
อ่าปักธูปครับ
จะเจริญพร
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อยู่ในพิธีสักครู่กันอ่ะ
คิดร่ำรวยไง คิดให้ร่ำรวย
อยู่ก่อนครับอยู่ก่อน standby
ไหว้ศาลเสร็จแล้วไหว้ศาลเสร็จแล้วสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ไก่ Channel
ใช่กุ๊กไก่ ชาแนลครับผมฝากด้วยนะครับ
กูสูบบุหรี่
เออเอาสูบบุหรี่บ่โอ้ยบ่ร้อยบ่ร้อย
เสียภาพพจน์มึง
เสียภาพพจน์หมดเลย
ไปถ่ายฝั่งนู้นดิเกต
ฮะ
ถ่ายฝั่งนู้นเดี๋ยว
เออถ่ายเสร็จแล้วเจ้านายก็ถ่ายให้แล้วเออ
กุ๊กไก่ Channel
กุ๊กไก่ ชาแนลครับผมบรรยากาศบรรยากาศ
ติดตามด้วย YouTube ใช่ไหม
YouTube YouTube
กดติดตามด้วยนะ
อืม
กดไปแล้ว เอาโทรศัพท์ผมไปกดเองไง
อย่าไปเชื่อมันมากนะนั่นน่ะอย่าไปเชื่อมันมากนะมัน
ดีแล้วไม่ต้องเชื่อผมหรอก
อย่าไปเชื่อมันมากนั่นนะ
ดีแล้วให้เชื่อพี่เยอะๆนั่นแหละดีแล้วพี่เกด
<laughs> มึงพูดประชดหรือเปล่าวะเอ้าส้มตำเสร็จแล้วฮะขึ้นไปหมดแล้วบ่ขึ้นไปหมดแล้วบ่ปาดขึ้นไปหมดแล้ว
เพราะว่ามันย้ำแล้ว
ไม่ เขาจะย้ำหน่อยๆนึง ว่าไงคะทายแต่คนสวยนี่แหละ
สองโคกก็ได้ตำหู้ ตอนท่านได้ซิมมึงอยู่ เนี่ย แต่สีสันโอเคอยู่ เป็นตาแซ่บอยู่ ก็หิวเข่าอยู่ดิ หิวเข่าไหม
เนี่ยท่านได้กินข้าวปะเธอ
ยังเธอกินเขาไป
บ่เหลียวขาดอยู่เนาะ
นี่ ห้าแดกดัก
ก็บอกแล้วจะบอกมันกัน ทำกันยังไง
สิ้นเสมอกันบ่ เบิ่งข้างหน้าก่อนเขาเจ้าเฮ็ดหยังว่าแตกสวดๆ กุ๊กไก่ ชาแนล กุ๊กไก่ ชาแนล
ใช่อะ YouTube ป่ะ
เออ YouTube
ตัวติดตามอะ
เออติดตามเอ้าติดตามหรือยัง
ยังยัง
กดแล้วกดแล้วกดดิ
ใช่อะ
เออกดลองลองเข้าไปดูเข้าไปดู
กุ๊กไก่ Channel
เออลองเข้าไปดู YouTube
ชื่อไทยหรืออังกฤษ
ไทยดิ ชื่อไทย ตัดต่อกุ๊ก อ่ากอพอกุ๊กไก่ ชาแนล ภาษาไทย จะจะเป็นรูปไก่นะ
อืม
นั่นแหละ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เออ <laughs> ลงแล้ว
อุ้ยลงโหลงเลยอะ ถ่ายแล้วลงเลย
ใช่ กดไลค์ให้ด้วย เออ ลงไปแล้วสอง สองคลิป คลิปแรกป๋าแปะอยู่กับป๋าแปะ
อ๋อ
เออคลิปสองก็ภาพรวม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงอีกเนี่ย มันต้องแปดนาที อะไรอ่ะอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ดีครับ
นะ
ด้านหลังด้านหลังซอยสิบสอง เปิดไม่ได้ เปิดแล้วแต่ว่าเข้าไม่ได้ ฮะ ผมนั่งอยู่ตรงนู้นน่ะเออนั่งข้างล่างอ่ะเออเดินเอ้ยนั่งอยู่ มันโยกโยกโยกเราก็บอกว่าเราเดินมา
อ้าวเรียบร้อยแล้วนั่งนั่งนั่ง นั่งที่เดิม เดี๋ยวเรานั่ง
รถใครบ้าง
อ๋อ รถรถพระอันนั้นรถพระรถพระ พระขึ้นไปแล้ว หรือเราจะขึ้นไปข้างบนเลย ไปขึ้นไปข้างบนก็เลยก็ได้
ทำพิธีเหรอ
ทำนี่ข้างบนนี่
อืม
มันก็ต้องรอเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟอาหารขึ้นไปข้างบนก่อน
ไม่ให้เขาทำพิธีข้างบน
ช่วยกัน ใช่
ญาติพี่น้องเขาทำ
ไม่ไปด้วยกัน
อืม
ทำหมดนี่แหละ เอ้า
เดี๋ยวก่อน
เสื้อขอโรดขึ้นไปเทิง
นะใช่โบกรถโบกลา
บ่แล้วเนาะ บ่แม่นดิ เอาทักทายกันก่อนสินะ
โอ้
<laughs>
สิบใบครับพันหนึ่งโอเคเหมาหมดเลยเดี๋ยวแจกไม่เดี๋ยวจะแจกคนละใบ
เออ
อ้าวจะเหมาแล้วอ้าว
เอาเจ้านายจะเหมาเลยทีเนี้ยเอาเอาเอา
เออเดี๋ยวแจกแขก
โอ้ขอบคุณหลายๆ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ ห้าสิบใบอ่ะเท่าไหร่ ห้าพัน หกพันอ่ะ อ่าหกพันห้าอ่ะ
ฮึ
อ่าหกพันห้า
เอา
เดี๋ยวผมได้แจก
เออเอาเลย เอา
อ่าไม่
<laughs> อุตส่าห์เหมาให้นะนี่
ยังยังยัง
กาแฟกาแฟ
ไปเดินเลยตามสบาย
ข้างใน เชิญครับด้านในเลย
อ๋อนี่ไม่เราอยากให้คนนี้รับไปไปไป ไม่เอา ไปให้มาเลย สั่งเลยเอา
เจ้านายเขาเจ้าเจ้านายเขาอุตส่าห์เหมาให้ <laughs> เออผมอุตส่าห์เชียร์กำลังเชียร์ให้อยู่ป๋าป๋าไม่เอาเลย ป๋าแป๊ะป่ะ
อะไรเขาเหรอ
เออทักทายเลยทักทายป๋าแป๊ะเลย
อะไร
เอ้า คนเดิมเลยลาให้หน่อย อ่ะ ลาให้หน่อย
สวัสดีครับ
อ้าว
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ
เออพบกันใหม่พบกันใหม่
พบกันใหม่ครับผม
กุ๊กไก่
โอกาสหน้ากุ๊กไก่ ชาแนล ครับผม
สองแปด